ช่วงอายุ 18 เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ วิ่งได้ อุปกรณ์ ลูกบอลเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เซนติเมตร วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินเล่นวิ่งแข่งกับเด็ก หรืออาจกลิ้งลูกบอล แล้วกระตุ้นให้เด็กวิ่งตามลูกบอล ผ่าน เด็กวิ่งได้อย่างมั่นคงโดยไม่ล้ม และไม่ใช่การเดินเร็ว พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ เดินถือลูกบอลไปได้ไกล 3 เมตร อุปกรณ์ ลูกบอลเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เซนติเมตร วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. จัดให้เด็กและพ่อแม่ผู้ปกครองยืนหันหน้าเข้าหากันระยะห่าง 3 เมตร 2. ผู้ประเมินส่งลูกบอลให้เด็กถือ และบอกให้เด็กเดินไปหาพ่อแม่ผู้ปกครอง ผ่าน เด็กสามารถเดินถือลูกบอลไปได้ไกล 3 เมตร โดยไม่ล้มและไม่เสียการทรงตัว พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ เปิดหน้าหนังสือที่ทำด้วยกระดาษแข็งทีละแผ่นได้เอง อุปกรณ์ หนังสือรูปภาพทำด้วยกระดาษแข็ง วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินกางหนังสือไว้ตรงหน้าเด็ก แสดงวิธีการเปิดหนังสือให้เด็กดู และบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถแยกหน้าและพลิกหน้าหนังสือได้ทีละแผ่นด้วยตนเอง อย่างน้อย1แผ่น
พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ ต่อก้อนไม้สองชั้น อุปกรณ์ ก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ 4 ก้อน
วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. ผู้ประเมินต่อก้อนไม้2ชั้นให้เด็กดู แล้วรื้อแบบออก 2. ยื่นก้อนไม้ให้เด็ก2ก้อน และกระตุ้นให้เด็กต่อก้อนไม้เองประเมิน3ครั้ง ผ่าน เด็กสามารถต่อก้อนไม้โดยไม่ล้ม2ใน3ครั้ง พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ เลือกวัตถุตามคำสั่งได้ถูกต้อง 3 ชนิด อุปกรณ์ ของเล่นเด็ก เช่น ตุ๊กตาผ้า บอล รถ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน วางวัตถุ 3 ชนิดไว้ตรงหน้าเด็ก แล้วถามว่า ตุ๊กตาอยู่ไหน รถอยู่ไหน บอลอยู่ไหน จนครบทั้ง 3 ชนิด แล้วจึงสลับตำแหน่งที่วางวัตถุ ประเมิน 3 ครั้ง ผ่าน เด็กสามารถชี้หรือหยิบวัตถุได้ถูกต้องทั้ง 3 ชนิด อย่างน้อยชนิดละ 2 ครั้ง พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ ชี้อวัยวะได้ 1 ส่วน วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. ถามพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนว่า เด็กรู้จักอวัยวะของร่างกายส่วนไหนบ้าง 2. ผู้ประเมินถามเด็กว่าปากอยู่ไหน โดยถาม 3 ครั้ง ผ่าน เด็กสามารถชี้อวัยวะได้ถูกต้อง 2 ใน 3 ครั้ง พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ พูดเลียนคำที่เด่น หรือคำสุดท้ายของคำพูด วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินพูดคุยกับเด็กเป็นประโยคสั้นๆ ไม่เกิน 3 คำ แล้วสังเกตการโต้ตอบของเด็ก ผ่าน เด็กเลียนคำพูดที่เด่น หรือคำสุดท้ายของคำพูด เช่น หนูไปเที่ยว เด็กเลียนคำว่า เที่ยว หรือไปได้ พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ พูดเป็นคำๆได้ 4 คำ เรียกชื่อสิ่งของหรือทักทาย ต้องเป็นคำอื่นที่ไม่ใช่ พ่อ แม่ ชื่อของคนคุ้นเคย หรือชื่อของสัตว์เลี้ยงในบ้าน วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ถามพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเด็กพูดเป็นคำๆ หรือรู้จักสิ่งของอะไรบ้าง ผ่าน เด็กพูดได้อย่างน้อย 4 คำ เช่น ทักทาย สวัสดี และเรียกชื่อสิ่งของต่างๆ เช่น โต๊ะ แมว พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ สนใจมองตามสิ่งที่ผู้ใหญ่ชี้ที่อยู่ไกลออกไปอย่างน้อย 3 เมตร วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินชี้สิ่งที่อยู่ไกลอย่างน้อย 3 เมตร เช่น โต๊ะ นาฬิกา แล้วพูดชื่อสิ่งของ เช่น โน่นโต๊ะ โน่นนาฬิกา แล้วสังเกตว่าเด็กมองตามได้หรือไม่ ผ่าน เด็กมองตามเมื่อชี้สิ่งที่อยู่ไกลออกไป อย่างน้อย 3 เมตร
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ดื่มน้ำจากแก้วโดยไม่หก อุปกรณ์ ถ้วยฝึกดื่มมีหู ใส่น้ำเศษ1/4แก้ว
วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ถามพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเด็กสามารถดื่มน้ำจากแก้วโดยไม่หกได้หรือไม่ หรือผู้ประเมินส่งแก้วให้เด็ก สังเกตการดื่มของเด็ก ผ่าน เด็กยกแก้วขึ้นดื่มโดยไม่หก